น่าใช่เมืองของพญานาค
แต่คำว่านาราคำว่านาราคืออย่าง
คืออาจารย์นรกิจไง
นานารา
พญานาคนารากิจ
เออ ลานนาคสกลทาราวสันแม่ใหญ่พัทยา
ไปเต้นแน่วันนี้
แม่ใหญ่พัทยาอนุโมทนานะครับเอ่อ เพิ่นเอ่ออย่างเกาะ ถวายตะเกียงปู่องค์ดำนะครับ นานครไม่หรู เอ้ยไม่หรูดูมีมนต์ขลังนาคนครครับกชกรบอกกชกรตอบไลน์ให้หน่อย เบิร์ดละบอกเอาตอบตอบอยู่ <laughs> คือมาเบิกไล่สดละเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวไส้เดือนตาบอดในเขาวงกต
อ่าฮะ
นรานครยากไป
ชื่อดูอาภัพมากเลยอ่ะ
ไส้เดือนตาบอดในเขาวงกบมันไปเปลี่ยนชื่อเด้อ อันพ่อใหญ่อันพ่อใหญ่แม่ใหญ่อัน ไส้เดือนตาบอดในเขาวงกตมันดูตันไปหมดเลยมันดูคิดอะไรก็ไม่ออกมันดูชีวิตนี้มีแต่ความมืดมนมันดูแบบ มันดูถูกมันดูแบบจนตรอก เปลี่ยนชื่อเป็น ไม่เอาชื่อที่เกี่ยวข้องกับตัวเองใช่ไหม เป็นคนอีสานไหมถ้าเป็นคนอีสานเป็น อย่างล่ะ นกยางตัวใหญ่รอบ้านเฮาฮะ นกตัวใหญ่ๆ
นกปากห่าง
นกบ้านเฮาไหม
นกกระสา
อ่ะนกกระสาผู้ตาดีอย่างเงี้ยก็ได้เอานกกระสาผู้ตาดีในท้องฟ้าอันกว้างไกลอย่างเงี้ยเออก็เลิศ
ไม่ใช่กล่อง
ชื่อแบบไหนก็แวะไปอุดหนุนครับอุ้ยขอบคุณมากๆเลย
เออระวังคนใส่โอเวอร์นะ
นา
อีฟที่ต้องกินยาสูบยา
ไม่มันปิว
เอ๊ะ
ยังไม่สรุปนะเสื้อยังไม่สรุป
นี่ถุงดำเนี่ย
โอ้น้องหลายน้องยังไม่มีเลย
สี่ทุ่มครึ่งแล้วผมบอกแอดมินผมว่าสามทุ่มเพราะว่าเขาจะได้ไม่ง่วง
เอ๊ะนาฬิกาน่ะนาฬิกาออฟฟิศ
นาฬิกานาฬิกาที่ผมบอก มันช้านาฬิกาออฟฟิศผมมันช้านะครับช้าชั่วโมงครึ่ง
ไม่ข้ามเป็นวัน
<laughs>
ไม่ต้องอะไรก็ได้ตั้ง
เปลี่ยนใจว่าสัตว์อาจารย์ง่วงแล้วอ้าว
เป็นมันก็ได้
อ่าเดี๋ยวรอคนครบพันก่อนเดี๋ยวจะถึงพันแล้วจะได้แคปทีเดียว
เอาวางสาย
เขียนเสร็จแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นกกระปูดเออนกกระปูดตาดูน ในทุ่งนาที่มีแต่ปลาซิวอย่างเงี้ย นกกาปูตาปูน
ตาปูตาแดง
นกกาปูตาดูน ที่ในทุ่งนาที่มีแต่ปลาซิวอ้าวอย่างนี้ก็ได้มันดูเหมือนเราไปทางไหนเราก็มีแต่ข้าวปลาอาหาร ถ้าเป็นไส้เดือนตาบอดในเขาวงกตนี่คือ มันไม่มีทางออกมันดูอืมบ่เอาซื้อบ่เอาซื้อนี่เด้อบ่เอาซื้อนี่ไม่ใช่ไส้เดือนตาบอดในเขาวงกตคอยซื้ออะไรเลย เอาชื่อคุณแม่สิคะอาจารย์สมไทยอย่างนี้เหรอ
ลาเรียนแล้วค่ะ
อะไรนะ
ร้านสมไทยอย่างนี้เหรอ
เหมือนร้านขายผัดไทยอยู่นะ
เหมือนขายข้าวเลยนะ
เออที่ข้าว
สมไทย
เอากันนะ
ภัตตาคาร
ไทยสกล ร้านสมไทยสกล
ไทย สมไทยไข่ม้วน
ไทยบายสี
สมไทยคาเฟ่
เออ เออตรงนี้เรามาทำโฮมสเตย์เนาะโฮมสเตย์ปูดำเนาะ มีหมาให้ดู หมามีทั้งหมาพันธุ์เล็กหมาพันธุ์ใหญ่
มีหมาให้ดูมีวัวให้ชม
มีงัวให้เบิงน้ำงัวหูยาวซ้ำศอกอยู่พี่น้อง
ขายตัวเท่าไหร่คะ
มีหมาให้ดูมีวัวให้ชม
ขายตัวละสองแสน ใครจะมาไทยดูไม่ใช่เหรอ
อาจารย์ค้านนาคนารานครไปเลยค่ะ
นาคนารา
มันยาวไปมันไม่ติดปากอ่ะแคปครับเออพ่อแล้วบทางว่าตอนนั้นแล้ว
ถามไปแล้ว
ร้านนาลากิจ
ย้ายมาก็ได้ได้น้ำเท่านั้นค่ะของคน
เนี่ยทุกคน
แม่พูดเลยนะแม่
เอา เห็นมั้ยล่ะ
เอาที่อันนั้นมันจะบอก
ไม่ได้อยู่นะสองสองสิบสองเจ็ดสิบ กล้องได้แล้วนะ
เปลี่ยนหรือยัง เปลี่ยนให้หน่อย
จะเอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะ
เอาเอาเอาเปลี่ยนให้หน่อย
โอ้ย
เชี่ย
ตัวน้องมันน้อย
ส่งเขาคุมเนี่ยอาจารย์ได้ค่ะ
โอ้เสร็จก่อนเที่ยงคืนเลย
เสร็จก่อนเที่ยงคืนอะไร เอาอะไรมาเสร็จก่อนเที่ยงคืน
เอา
เหรียญยังไม่ได้แพ็คสักเหรียญเลย ตอนนี้กำลังพับกล่องอยู่ใช่ไหมที่รัก
จ้าจ้า
เออ เสร็จแล้วเหรอหนู
ใช่ เอา
งูเอาไปทองเอาไปไปแล้วอร่อย ค่ะนี่นะ
เพราะว่าข้างบน
ใครที่ได้แนวทางแล้วรอแนวทางไปนอนได้เลย
งั้นดำเนินการไปไง
ทิ้งถังขยะให้หน่อย
ไม่เอา ลืมติดตาม
เอ้ย เมื่อยพี่น้อง
เอ็ดคือบ่ยากให้คือบ่ยาก ยาก
โอ้ย
แม่ออกบอกว่าอาจารย์ อยากให้อาจารย์มานับเงินด้วยทุกวันเลยวะสัน
เอา
ได้แม่แม่ออกอยากจะบอกว่า
แม่ออกบอกว่าอาจารย์อยากให้อาจารย์มาช่วยนับเงินทุกวันเลยคุณมา
แม่บอกว่ามานอนที่วัดเลยก็ได้ค่ะ
อืม
พอแล้วทำเลย
ไม่อยากไม่อยาก
ไม่ออกที่ไหน
ไม่อยาก
แม่ออกที่วัดอยากให้อาจารย์มาช่วยนับเงินทุกวันจังเลยค่ะจริงๆไม่ต้องช่วยนับก็ได้นั่งดูเฉยๆก็ได้ ถ้าอาจารย์มาแล้ว
ไก่กันหัว
เอ่อทุกคนจะมารวมกันแต่ถ้าอาจารย์ไม่มาทุกคนจะอยู่ใครอยู่มันวะตัน เออ
ให้ไผ่ เอาไปใช้
ถ้าเกิดว่าอาจารย์ไม่มานะทุกคนนั่งอยู่พอไปภูมันไม่ได้มานั่งตุ้มกันแบบนี้ค่ะอาจารย์คุณว่า
ให้ไผ่ เจโบซิง ข้าวด้วยกระจกข้าวประตู ต้องหายใจ
โอ้ยพี่ดอก สามหำ มีอะไรกินอีกไหม
ไม่มีแล้วไม่ได้สั่งเดลิเวอรี่มาเลย
ทุกคนจำเอ่อ จำโรงงานปลาแดกผมได้บ่ มีใครจำโรงงานปลาร้าผมได้บ้าง ผมบอกสิโรงงานปลาแดกมีใครจำได้บ่
เอายัดติ๊บติ๊บติ๊บรัวๆเนาะ
ผมไปทำโครงเหล็กไว้ บนที่ดินของที่ดินมุ่น ของตะเป็ดพี่น้องของพ่อผมพ่อผมแล้วซื้อเป็ดจริงๆแล้วพ่อผมไม่ได้ชื่อเป็ดจริงๆแล้วชื่อพ่อผมเนี่ยชื่อมนอ้าวปิดประตูหน่อยแอร์มันออก
รู้ไหมตรงนี้เนี่ย
จริงๆแล้วตะเป็ดนี่เราไม่ได้ซื้อเป็ดเราซื้อว่ามนมนที่แปลว่า กลมๆนะ มนที่แปลว่าแบบนี้นะที่แปลว่าไม่ทู่นะ
กลมมน
มนที่แปลว่าอย่างเงี้ยเป็นกลมมน
ซื้อหมุน หน้ามนนี่เหรอ
ชื่อว่ามน
หน้ามนคนสกลหน้ามน
บ้านแล้วรวด
ไอมิว
แล้วเรากินคือเป็ดพี่น้องเวลาเรากินนี่เรากินคือคือคนหิวข้าวแห้งเนี่ยกินคือเรา คือแหบนี่นะกินคือเป็ดคือแหบกินนี่
พอแล้ว
กินเสียงดังนะทุกคนกินเหมือนแหบตอน
พอแล้วเราก็พอละเปลี่ยนเบิดละ
ตอนเด็กๆกินคือแหบ
เออเนาะ จ้ามาเลยจ้ามาเลยจ้า
จริงๆแล้วเนี่ยเรา